ติดปั๊มน้ำโซล่าเซลล์อยู่แล้ว สาม แผง สี่ แผง หก แผงที่ต่ออนุกรมกันอยู่ ต้องการใช้พัดลมชาร์จมือถือในช่วงกลางวันสามารถทำได้เลย ด้วยการเพิ่มปลั๊กแล้วก็เอา Adapter มาเสียบใช้งานได้เลยนะคลิปนี้ใช้พัดลม สิบสอง โวลต์เท่านั้นเนื่องจากเป็นการดึงไฟกระแสตรงนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ โวลต์ ดี ซี เข้ามาใช้งานเลย ไม่มีแบตเตอรี่ ไม่มีอินเวอร์เตอร์ มาดูกันครับ ตอนนี้เปิดพัดลม สิบสอง โวลต์ แล้วก็ชาร์จมือถืออยู่นะครับ มือถือนี่ก็ใช้แบบ fast charge เลย Adapter นะครับ และทางนู้นนะครับ ปั๊มน้ำยังทำงานปกตินะฮะ ชุดนี้ผมใช้ปั๊มน้ำอยู่แล้วขนาด เก้าร้อยห้าสิบ วัตต์ เป็น เจ็ดสิบสอง โวลต์ ดี ซี ปั๊มหอยโข่ง สอง นิ้วนะฮะ ทำงานก็เต็มกำลังนะครับ เวลาประมาณ สิบ โมงกว่านะครับ ทีนี้ตรงนี้นะครับ เป็น control ที่ผมเคยพาดูแล้วนะครับ อันนี้สายแผงเข้ามา แรงดันแผงเนี่ยสามแผงต่ออนุกรมกันไว้นะครับ แผง ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ แผงไม่เกิน ห้าสิบ โวลต์ แรงดันมาตรงนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ โวลต์ โดยประมาณนะฮะ พ่วงไปใช้เบรกเกอร์ที่หนึ่ง เบรกเกอร์ที่สองนะครับ เบรกเกอร์ที่หนึ่ง คือต่อสายเข้าสู่ปลั๊กไฟบ้านแบบนี้เลยนะครับ เอาไฟ high โวลต์เนี่ยเกิน เก้าสิบ โวลต์ ดี ซี เนี่ยไปใช้เข้าปลั๊กบ้านได้เลยนะครับ สาย L เป็นบวก สายน้ำเงินนะครับเป็นลบนะครับ เข้า แอล เอ็น ที่ปลั๊กไฟ จากนั้นสามารถเอา Adapter มือถือและ Adapter พัดลม สิบสอง โวลต์มาใช้ได้ อันนี้มือถือก็ชาร์จมือถืออยู่นะครับเป็น fast charge เลย เพราะว่า Adapter ตัวนี้ fast charge ไฟมันเพียงพออยู่แล้ว fast charge ประมาณ สามสิบ วัตต์นะครับ ประมาณนั้น แล้วก็ Adapter เสียบพัดลม สิบสอง โวลต์อยู่แบบนี้นะครับ Adapter ก็ใช้งานได้นะฮะ เสียบข้างหลังพัดลมแบบนี้นะครับ พัดลม สิบสอง โวลต์ตัวนี้ขนาดประมาณ สิบแปด วัตต์ ซึ่งถ้านอนเถียงนาเถียงไร่ในช่วงกลางวันนะ ใช้แค่นี้ก็พอครับ ไม่มีแบตเตอรี่ ไม่มีอินเวอร์เตอร์นะครับ เคสนี้ใช้งานกับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็น switching เท่านั้น ไม่สามารถเอาไปตัดเหล็กด้วยลูกหมู หรือพัดลมไฟบ้านก็ใช้ไม่ได้ ตัวที่เป็นมอเตอร์ขดลวด ขดลวดให้ความร้อนใช้ไม่ได้นะครับ ใช้ได้เฉพาะอุปกรณ์ที่ผ่าน Adapter มาเท่านั้น อย่างเช่น ชาร์จมือถือนะครับ แล้วก็ Adapter สิบสอง โวลต์ได้เกือบทุกชนิดเลยนะครับ อันนี้ก็คือพัดลมเราเปิดผ่าน Adapter อยู่แล้วนะครับ ชาร์จมือถือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแล็ปท็อปนะครับ หรือเอา Adapter มาชาร์จแบตเตอรี่ลิเธียมก็ได้นะครับ มีหลายท่านก็ถามแล้วถ้าอยากใช้ไฟช่วงกลางคืนด้วยล่ะครับ เอาแบตเตอรี่ลิเธียมแล้วชาร์จผ่าน Adapter ซื้อ Adapter ชาร์จแบตลิเธียมมา ห้า แอมป์ สิบ แอมป์นะฮะ มาชาร์จลงแบตลิเธียมประมาณ สิบสอง โวลต์ ห้าสิบ แอมป์โดยประมาณใช้ได้ประมาณนี้นะเพราะว่ามันเป็นการดึงไฟ แชร์กันนะฮะไม่ต้องติดตั้งระบบโซล่าเซลล์ off grid แต่เคสนี้ก็คือสำหรับการใช้งานเฉพาะกลางวันเท่านั้นนะครับโดยที่ไม่ต้องไปหาแผงมาชาร์จมือถืออะไรแยก อันนี้คือคือแบบง่ายนะครับ แล้วก็ใช้อย่างน้อยเนี่ยชาร์จมือถือได้แล้วไปอยู่เถียงนาช่วงกลางวัน มีปั๊มโซล่าเซลล์แน่นอนใช้กันเยอะปั๊มโซล่าเซลล์สามแผง สี่ แผง หก แผง ต้อง สาม แผงอนุกรมกันเท่านั้นนะครับ เพราะว่าถ้า สอง แผงแรงดันจะไม่ค่อยพอเท่าไหร่นะครับ มันจะดับได้นะครับ ใช้งานได้ไม่ดี สาม แผงถึง หก แผง แผงไม่เกิน ห้าสิบ โวลต์นะ ส่วนแผง high volt มันใช้ได้อยู่แล้ว แต่ว่าแรงดันก็อย่าเกิน สามร้อย โวลต์ ดี ซี นะครับ ก็ต่อปลั๊กเข้าไป งบในการต่อปลั๊กเบรกเกอร์หนึ่งตัว ปลั๊กไฟ หนึ่ง ชุดตรงนี้นะครับ ไม่ถึง ห้าร้อย บาทนะครับ อันนี้ก็คือเพิ่มไว้นะฮะอย่างน้อยติดปั๊มแล้วก็เพิ่มแบบนี้ไว้ไว้ชาร์จมือถือ ไว้ใช้อุปกรณ์ switching นะครับ เล็กๆ น้อยๆ ที่กินไฟไม่มากนะครับ นี่ครับผมนะครับลองเอาไปใช้ดูปั๊มก็ทำงานปกติไปบางคนก็เติมปั๊มทั้งวันนะฮะแต่ก็ไปอยู่เถียงนาตลอดไปเลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรในช่วงกลางวันนะครับไม่มีไฟจะชาร์จมือถือ เอามือถือไปเล่นด้วยนะฮะก็เอาตัวนี้ครับ แล้วถ้าอยากใช้อินเทอร์เน็ตล่ะ ก็เอาเราเตอร์อินเทอร์เน็ตไร้สายมาเสียบ Adapter นะครับแล้วก็ซื้อซิมอินเทอร์เน็ต ก็สามารถที่จะใช้อินเทอร์เน็ตที่เถียงนาได้แล้ว ขอให้มีคลื่นสัญญาณ นะครับ คือเสียบจากตรงนี้แหละนะครับ เอาไฟตรงนี้ไปป้อนให้เราเตอร์อินเทอร์เน็ตไร้สายก็ใส่ซิมอินเทอร์เน็ต ก็มีไฟ มีอินเทอร์เน็ตเล่นที่เถียงนาแล้วในช่วงกลางวันเท่านั้น เพราะว่าตัวนี้ มันใช้ไฟจากแผงพึ่งไฟจากแผงอย่างเดียวนะครับ พอฟ้ามืดไฟตรงนี้ก็หมดเกลี้ยงนะครับ ก็ใช้ไม่ได้นะครับ โอเคครับผมลองดูนะครับ ลองดูเป็นแนวทางข้อที่ควรระวังก็คือ ไม่เอาไปใช้กับอุปกรณ์ที่เป็นมอเตอร์นะครับขดลวดความร้อน หรือเป็นแบบขดลวดพัดลมไฟบ้านใช้ไม่ได้นะครับ เอาไปหุงข้าวไม่ได้ เอาไปตัดลูกหมูไม่ได้ ถ้าจะใช้ลูกหมูที่เถียงนาช่วงกลางวัน ให้หาหินเจียหรือลูกหมูไร้สายใช้งานสะดวก เวลาเราชาร์จแบตเตอรี่สว่านไร้สายลูกหมูไร้สายก็ชาร์จผ่านปลั๊กนี้ได้เลย เพราะว่ามันมี Adapter ชาร์จอยู่แล้ว ให้ใช้แบบนั้นครับ โอเคครับผมหวังว่าคงเป็นประโยชน์ลองดูนะฮะสำหรับใครที่สนใจพวกพัดลม สิบสอง โวลต์แบบนี้นะครับ หรือ Adapter สิบสอง โวลต์นะครับ ก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์สั่งสินค้าไว้ใต้คลิปแล้วกันลองเข้าไปสั่งดูนะครับเผื่อกำลังหาอยู่นะครับ ในนี้ ในใต้ คอมเมนต์ก็มีนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ